อันดับที่ 10 ปูมหลังของครอบครัว หลายคนอาจจะคิดว่าวลาดีมีร์ ปูตินเกิดมาบนกองเงินกองทองและใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมาโดยตลอดแต่ทว่าความจริงนั้นกลับอยู่ขั้วตรงข้ามเนื่องจากปูตินนั้นเกิดในครอบครัวที่ยากจนพ่อแม่ของเขาแต่งงานกันตั้งแต่อายุ 17 ซึ่งเป็นช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้พ่อของเขาถูกเกณฑ์เข้ากองทัพในตอนที่นาซีเยอรมนีบุกแม่ของเขาก็ถูกขังอยู่ที่เลนินกราดจากนั้นเมื่อสงครามจบลงพ่อของเขาก็เป็นลูกจ้างในโรงงานผลิตรถไฟในขณะที่แม่ทำงานเป็นคนกวาดถนนโดยทั้งสองคนนี้ใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กที่มีความเป็นอยู่ค่อนข้างแออัดจากนั้นในปี 1952 วลาดีมีร์ ปูตินก็ลืมตาขึ้นมาดูโลกซึ่งในภายหลังเขาเคยบรรยายที่อยู่อาศัยในวัยเด็กเอาไว้ว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กที่แออัดมากๆมันหนาวเย็นมากเพราะไม่มีฮีเตอร์อีกทั้งมันยังเต็มไปด้วยหนูที่ตัวเขาและเพื่อนๆมักจะไล่ตีมันด้วยไม้ อันดับที่ 9 เส้นทางของวลาดีมีร์ ปูติน ในระหว่างการเติบโตของปูตินเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับการศึกษาที่ค่อนข้างดีเนื่องจากจบปริญญาตรีในสาขานิติศาสตร์ซึ่งหลังจากที่เขาเรียนจบเขาก็สามารถเข้าทำงานในหน่วยสืบราชการลับของสหภาพโซเวียตหรือที่รู้จักกันในนามของ KGB ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับงานด้านบริหารโดยเขาทำงานอยู่ที่นี่เป็นเวลานานถึง 15 ปีและไต่เต้าขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นจนในที่สุดเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายปูตินก็ลาออกจาก KGB แล้วหันมาเริ่มต้นเส้นทางทางการเมืองโดยเริ่มจากการเป็นที่ปรึกษาของนายกเทศมนตรีเมืองเลนินกราดก่อนจากนั้นในปี 1994 เขาก็ได้มุ่งหน้าสู่มอสโกเพื่อเป็นหนึ่งในทีมงานของประธานาธิบดีจากนั้นเขาก็ก้าวหน้าขึ้นไปในตำแหน่งต่างๆอย่างเช่นตำแหน่งหัวหน้าหน่วยงานความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐจนกระทั่งในปี 1999 ปูตินก็ได้รับการโปรโมทให้เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งในปีเดียวกันนี้ประธานาธิบดีคนแรกของรัสเซียอย่างนายบอริส เยลซินก็ได้ลาออกจากตำแหน่งปูตินจึงเป็นผู้รักษาการประธานาธิบดีและเมื่อถึงปี 2000 ปูตินก็ลงเลือกตั้งและสามารถเอาชนะมาได้จนได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนที่2ของประเทศรัสเซียและยังคงเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันอีกด้วย อันดับที่ 8 ให้เพื่อนมาเสียบแทน ตามรัฐธรรมนูญของรัสเซียได้บัญญัติเอาไว้ว่าผู้ที่เป็นประธานาธิบดีจะสามารถดำรงตำแหน่งได้วาระละ 4 ปีและติดต่อกันได้ไม่เกิน 2 สมัยและด้วยความที่ปูตินดำรงตำแหน่งมาแล้ว 2 สมัยตั้งแต่ปี 2000 ถึงปี 2008 ซึ่งถือว่าครบตามเงื่อนไขแล้วดังนั้นในการเลือกตั้งของปี 2008 ที่เขาไม่สามารถลงเลือกตั้งได้เขาจึงส่งเพื่อนที่ตัวเองไว้ใจอย่างนายดมิทรี เมดเวเดฟลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแทนตัวเองซึ่งจากการสนับสนุนของปูตินก็ทำให้ฐานเสียงของปูตินเทคะแนนไปที่เขาจนสามารถเอาชนะการเลือกตั้งมาได้ด้วยคะแนนเสียงกว่า 70.28% จากนั้นเมื่อนายดมิทรี เมดเวเดฟได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเขาก็แต่งตั้งให้ปูตินเป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นเมื่อครบวาระในปี 2012 ปูตินก็สามารถลงสมัครเลือกตั้งได้อีกครั้งซึ่งเขาก็สามารถเอาชนะได้เช่นเคยและเมื่อปูตินได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีเขาก็แต่งตั้งให้นายดมิทรี เมดเวเดฟเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นกัน อันดับที่ 7 ทำไมถึงได้อยู่ยาวๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าปูตินเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2012 ต่อให้เขาเป็นประธานาธิบดี 2 สมัยติดกัน ก็น่าจะสิ้นสุดลงในปี 2020 และไม่น่าจะสามารถลงเลือกตั้งได้ในครั้งต่อไป แล้วทำไมตั้งแต่ปี 2012 จนถึงทุกวันนี้ เขายังคงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของรัสเซียอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่ดมิทรี เมดเวเดฟดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ในสมัยนั้นเขาได้มีการผลักดันให้แก้กฎหมาย จากเดิมที่ประธานาธิบดีจะอยู่ได้สมัยละ 4 ปี ก็เปลี่ยนมาเป็น 6 ปีทำให้ปูตินที่ชนะ 2 สมัยติดต่อกัน อยู่ต่อได้จนถึงปี 2024 จากนั้นในปี 2020 ก็ได้มีการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อรีเซ็ตสถานะของปูตินที่จากเดิมเมื่อถึงปี 2024 เขาจะลงเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่ได้ และต้องหาคนอื่นมาเป็นประธานาธิบดีขั้นก่อน ก็รีเซ็ตสถานะปูตินให้กลายเป็นศูนย์แล้วสามารถลงเลือกตั้งในครั้งต่อไปได้ ซึ่งถ้าหากเขาชนะอีก 2 สมัยติดต่อกัน เขาก็จะได้ครอบครองตำแหน่งนี้ไปยาวๆ จนถึงปี 2036 จนทำให้หลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่คือการสืบทอดอำนาจของตัวเอง และเขาอาจจะตั้งใจเป็นประธานาธิบดีของรัสเซียไปชั่วชีวิต อันดับที่ 6 ด้านซอฟต์ของปูติน เนื่องจากปูตินมีบุคลิกค่อนข้างเงียบขรึมทำให้คนทั่วไปอยากจะเห็นมุมอื่นของเขาบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกิจกรรมในวันว่างที่มักจะได้รับความสนใจจากผู้คนมากเป็นพิเศษ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เวลาไปกับกิจกรรมกลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมขี่ม้า ตกปลา และล่าสัตว์บางชนิดเป็นต้น โดยภาพต่างๆที่มีการเผยแพร่ออกมา แม้จะบอกว่าคือการพักผ่อนในยามว่าง แต่มันก็ยังดูน่าเกรงขามอยู่ดี และนอกจากนี้ปูตินยังเป็นอีกหนึ่งคนที่สนับสนุนกฎหมายคุ้มครองสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายสนับสนุนงานวิจัยเพื่อช่วยเหลือสัตว์หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสือ หมีขั้วโลก โลมาและนกกระเรียน อีกทั้งยังมีกฎหมายที่ว่าด้วยการปฏิบัติต่อสัตว์เลี้ยงอย่างเหมาะสมอีกด้วย ซึ่งหลายคนได้กล่าวว่าสิ่งเหล่านี้คือด้านซอฟต์ของปูติน อันดับที่ 5 จัดการโอลินกะ โอลินกะในรัสเซียนั้นคือกลุ่มคนที่มีอิทธิพลต่อระบบเศรษฐกิจไล่ตั้งแต่นักธุรกิจขนาดใหญ่ไปจนถึงนายธนาคารคนใหญ่คนโต ซึ่งคนกลุ่มนี้มีอิทธิพลต่อระบบเศรษฐกิจของรัสเซียเป็นอย่างมาก การเคลื่อนไหวของพวกเขาในแต่ละภาคส่วนก็ล้วนแล้วจะมีผลประโยชน์อยู่ด้วยเสมอ จนทำให้ผู้คนเกิดความเกลียดชังเพราะมองว่าคนกลุ่มนี้คอยสูบเลือดสูบเนื้อและมั่งคั่งร่ำรวยเพียงฝ่ายเดียว ในขณะที่ชาวบ้านตาดำๆมีแต่ความยากลำบากและจนลงไปทุกที ซึ่งในปี 2000 เมื่อปูตินก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกเขาก็ประกาศจะกวาดล้างเหล่าโอลินกะให้หมดไปและมีการเล่นงานพวกเขาอย่างหนักด้วยข้อหาต่างๆที่ร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นการฉ้อโกง การเลี่ยงภาษี การเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง และอื่นๆอีกมากมายแล้วแต่กรณี จนทำให้บรรดาโอลินกะอยู่ไม่ได้ และจำเป็นจะต้องรักษาความมั่งคั่งที่เหลืออยู่ โดยการลี้ภัยไปอยู่ประเทศอังกฤษ โดยการกวาดล้างโอลินกะที่ว่านี้สร้างคะแนนนิยมให้กับปูตินเป็นอย่างมาก ซึ่งโอลินกะดังกล่าวก็ถูกจัดให้เป็นโอลินกะยุคแรก ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความจงเกลียดจงชังต่อปูตินเป็นอย่างมาก ในขณะที่โอลินกะยุคสมัยใหม่ก็ยังคงสามารถเรืองอำนาจทรงอิทธิพลและได้ผลประโยชน์จากระบบเศรษฐกิจในรัสเซียอยู่ ซึ่งเหตุผลที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะโอลินกะยุคใหม่ไม่ต่อต้านปูติน พวกเขาอยู่ข้างปูติน และอยู่กับร่องกับรอยตามที่ปูตินกำหนดไว้ อันดับที่ 4 Edward Snowden อย่างที่เราทราบกันดีว่ารัสเซียกับสหรัฐอเมริกาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอด และเหตุการณ์เมื่อปี 2013 เมื่อนาย Edward Snowden ชาวอเมริกันได้ออกมาแฉข้อมูลของรัฐบาลสหรัฐว่ารัฐบาลสหรัฐแอบเก็บข้อมูลส่วนตัวของประชาชน และรวมไปถึงผู้นำประเทศบางคนด้วย จนเกิดเป็นแรงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และแน่นอนว่า Edward Snowden ย่อมถูกทางการไล่ล่าและไม่สามารถอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาได้อีกต่อไป เขาจึงลี้ภัยไปอยู่ที่รัสเซีย ซึ่งในจุดนี้เองที่ทำให้รัสเซียกับสหรัฐอเมริกาตึงเครียดมากขึ้นไปอีกเพราะนอกจากที่ปูตินจะอนุญาตให้เข้ามาลี้ภัยได้แล้ว เขายังได้มอบทางเลือกให้กับนาย Edward Snowden ในการขอสัญชาติรัสเซียได้หากเขาต้องการมันในอนาคต อันดับที่ 3 หย่าร้าง ในแง่ของชีวิตส่วนตัวอย่างเรื่องของคู่ครองนั้น ปูตินได้แต่งงานกับลุดมิล่าตั้งแต่ปี 1983 ทั้งคู่มีบุตรสาวด้วยกัน 2 คน แต่ทว่าในปี 2014 ปูตินและภรรยาก็หย่ากันอย่างเป็นทางการ ซึ่งสาเหตุมีรากฐานมาจากหน้าที่การงานของปูติน ที่มันทำให้เขามีงานยุ่งอยู่เสมอ ชีวิตเขามีแต่งาน อย่าว่าจะออกงานร่วมกับภรรยาเลย แค่จะหาเวลาเจอหน้าภรรยาก็แทบจะไม่มี และด้วยความที่วิถีชีวิตของทั้งสองคนแตกต่างกันมาก จึงทำให้พวกเขาห่างเหินกันมาก และหย่าร้างกันในที่สุด ส่วนลูกสาวทั้งสองคนนั้น ต่างก็พากันเติบโตและมีชีวิตเป็นของตัวเอง ซึ่งในจุดนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนัก อันดับที่ 2 เคยขับแท็กซี่มาก่อน ใครเล่าจะคิดว่าผู้นำระดับพระกาฬของโลกใบนี้อย่างวลาดีมีร์ ปูตินก็เคยขับแท็กซี่มาก่อน โดยเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยในสารคดี Russian Recent History ที่ปูตินเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ย้อนกลับไปเมื่อปี 1991 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สหภาพโซเวียตกำลังล่มสลาย มันถือว่าเป็นหายนะที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง มันส่งผลทั้งทางเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งในจุดเปลี่ยนผ่านจากสหภาพโซเวียตมาเป็นประเทศรัสเซีย ก็มีผู้คนจำนวนมากตกสู่ความยากจน และตัวปูตินเองก็มีปัญหาทางด้านการเงินเช่นเดียวกัน และมันทำให้เขาต้องมาขับแท็กซี่เพื่อหารายได้เสริม อันดับที่ 1 ความมั่งคั่งของปูติน จากการประเมินของเว็บไซต์ wealthygorilla.com ระบุว่าความมั่งคั่งของวลาดีมีร์ ปูตินในปี 2022 นี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 2.275 ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นความมั่งคั่งที่มากมายมหาศาล แต่ทว่าทางด้านของนายบิลโบลเดอร์ที่เป็นอดีตผู้จัดการกองทุนในรัสเซีย ได้เคยกล่าวไว้ว่าปูตินน่าจะมีทรัพย์สมบัติอย่างอื่นที่แอบซ่อนเอาไว้ในต่างประเทศไล่ตั้งแต่ที่ดิน เครื่องบิน รถยนต์ นาฬิกาหรู และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งความมั่งคั่งทั้งหมดที่เขามี จริงๆ แล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 6.5 ล้านล้านบาท